สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเวลาเดิมเวลาดีแบบนี้นะคะเราจะเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะคะแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านผู้ชมค่ะ เพียงท่านผู้ชมส่งเรื่องนะคะที่ท่านผู้ชมไม่สบายใจเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าทุกข์ใจนะคะทั้งเรื่องในบ้านนอกบ้านส่งเข้ามานะคะให้เราเป็นสื่อกลางในการแก้ปัญหาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็มาพูดคุยกันสดๆแบบนี้นะคะทางเบอร์โทรศัพท์สายตรงในรายการวันนี้อยู่กับดิฉันนยาค่ะต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะอาจจะแปลกไปสักหน่อยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่าลุงแจ่มคุณวิทูลของเราไม่อยู่นะคะติดภารกิจในการลงพื้นที่ไปดูปัญหานะคะไปลงรับทราบปัญหาถึงในพื้นที่ต่างๆนะคะก่อนที่จะกลับนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มาหาทางออกให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะเรื่องที่เป็นปัญหาร้องเรียนเข้ามาเราจะไปพูดถึงเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวทั้งช่วงแรกและก็ช่วงที่2ของรายการวันนี้นะคะ เป็นปัญหาแตกต่างกันไปต่างกรรมต่างวาระค่ะเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวนะคะนอกจากถ้าเกิดเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายแน่นอนว่ามีปัญหาทางกฎหมายแรงงานต่างด้าวแน่นอนนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะที่ท่านผู้ชมท่านนี้คุณชื่นนิยมธรรมนะคะส่งมา เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าปัญหาของแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดนครปฐม ดูเหมือนว่าจะยังทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมด้วยนะคะโดยคุณชื่นเล่าบอกว่าเวลานี้นะคะ ในเขตจังหวัดนครปฐมค่ะท่านผู้ชมคะมีแรงงานต่างด้าวอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่บอกว่าเต็มไปหมดก็คือว่ามีเพิ่มจากเดิมจากช่วงปีที่แล้วนะคะช่วงประมาณปลายปี 2554 ก็สืบเนื่องมาจากช่วงที่เกิดน้ำท่วมก็เลยทำให้แรงงานส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชม หนีจากน้ำท่วมจากจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วมใหญ่อย่างอยุธยาอ่างทองปทุมธานีมารวมอยู่ในจังหวัดนครปฐมจำนวนมาก แน่นอนว่ามีแรงงานต่างด้าวมาอยู่เยอะนะคะมาทั้งจากประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเวียดนามพม่าแล้วก็ลาวพอมาอยู่กันเยอะนะคะก็เลยทำให้ปัญหาเยอะตามไปด้วย ก็เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะโดยเฉพาะปัญหาอาชญากรรมเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับผู้ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในพื้นที่ ของหน่วยงานตรวจตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะมีตำแหน่งเป็นสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมพันตำรวจโทยุทธนาราชจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะท่านสารวัตรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมีคนร้องเรียนเข้ามานะคะบอกว่าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนี่แหละนะคะ มีปัญหาคนงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานต่างด้าวมาอยู่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็เริ่มที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นปัญหาอาชญากรรมมีฉกชิงวิ่งราว ลักทรัพย์ด้วยนะคะท่านสารวัตรทราบข้อมูลนี้บ้างหรือยังคะ
เข้าใจว่าอันนี้เป็นข้อมูลตอนของ เกิดน้ำท่วมใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนว่าผมมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 10 เมษาย
ค่ะ
นนะครับ 10 เมษายนที่ผ่านมานะครับณเวลานั้นเรามีกำลังพล จุดทั้งหมด 13 นาย นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราดูแล 2 จังหวัดคือจังหวัดราชบุรีและนครปฐม
ค่ะ
ที่มีผู้ร้องเรียนก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงหลังน้ำท่วมใหม่ๆช่วงนั้น
ค่ะเป็น
คนต่างด้าวที่หนีน้ำมาก็อาจจะมีบางส่วน
ค่ะ
ที่อาจจะ ไปกระทำความผิดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
เราก็มีตำรวจหนึ่งก็คือตำรวจท้องที่ที่เป็นเจ้าของท้องที่ ดูแลเป็นหลักอยู่แล้ว รวมทั้ง เจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนครปฐมเองด้วย หลักๆก็คือ2หน่วยงานที่ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เจ้าที่ก็ต้องดำเนินการไปตาม อำนาจและหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านสารวัตรคะ จำนวนของแรงงานต่างด้าวที่ไหลเข้ามาอยู่ในจังหวัดนครปฐมเยอะนี่คือ สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากช่วงน้ำท่วมปลายปีที่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมแล้วเข้ามา
แต่ทุกวันนี้ก็คือเขาก็กลับไปณสถานที่ที่เขาเคยทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนกันไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้มีอยู่จำนวนเท่าไหร่ครับประเมินจากตัวเลขที่มีอยู่ในมือค่ะ
มีแรงงานใน ต่างด้าวในพื้นที่นครปฐมนี่ประมาณ 20,000 กว่าคนเองครับ
ค่ะ
ณ ปัจจุบัน
ค่ะแต่ก็ไม่น้อยนะคะมีอยู่
ครับ จากการที่เราตรวจสอบนี่จะเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ เป็นส่วนใหญ่เป็นรายงานถูกต้องตามกฎหมายทุกคน
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่นะคะค่ะ ต้องบอกว่าทุกคนเลยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นไม่ได้ถูกไหมคะ เข้าไปตรวจสอบแล้วมีปัญหาเรื่องอาชญากรรมอย่างที่มีการร้องเรียนเข้ามาไหมคะ
ที่ผ่านมาเราไม่เจออย่างที่โรงเรียนมาเลยครับเพราะถ้ามีหนึ่งก็คือ อย่างท้องที่กับตม.นี้ก็มีการประสานงานอยู่แล้ว ถ้าท้องที่จับกุมก็ต้องส่งมาที่ตม.เหมือนกัน เราก็จะ
ค่ะ
ทราบข้อมูลแต่ที่ผ่านมาไม่มีถือว่าเป็น เหตุการณ์ปกติ ทั่วๆไปนะครับ
ค่ะถ้าดูจากช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยอำเภอที่มีแรงงานต่างด้าวไปอยู่เยอะก็คืออย่างอำเภอพุทธมณฑลนครชัยศรีบางเลนสามพันตรงส่วนนี้ก็มีรายงานเข้ามาไหมคะว่ามีเข้าไปลักทรัพย์หรือว่า มีเข้าไป วิ่งราวทรัพย์พวกนี้ค่ะ
คำ ที่เขาร้องเรียนมานี่ค่อนข้างกว้างเกินไปนะครับ
ค่ะในพื้นที่ 3-4 พื้นที่เนี้ยค่ะ
เพราะว่าในจังหวัดนครปฐมมันมีตำรวจท้องที่ที่ดูแลอยู่แยกย่อยออกมาเป็นร่วม10สถานีนะครับ
ค่ะ
จากที่ผ่านมายังไม่ได้รับการประสานงานจากตำรวจภูธรท้องที่เลยว่ามีคดีพวกนี้นะครับ
ค่ะอย่างของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยประสานกับกระทรวงแรงงานด้วยใช่ไหมคะสารวัตรคะที่จะต้องออกไปตรวจสอบดูความเรียบร้อยของ แรงงานต่างด้าวแม้ว่าจะเข้ามาแบบถูกกฎหมายก็ตามได้เข้าไปตรวจในระยะหลังๆไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็มีประสานงานร่วมตรวจด้วยกันนะครับ
ค่ะมีมาตรการเป็นพิเศษยังไงคะตั้งแต่ในช่วงถ้านับจากหลังน้ำท่วมใหญ่ต้นปีจนถึงขณะนี้ค่ะ
โทษนะครับอะไรนะ
ถ้ามาตรการที่ออกไปตรวจสอบนะคะกับกระทรวงแรงงานเองตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้มีมาตรการอะไรไปแล้วบ้างคะ
ก็ เราก็ตรวจสอบร่วมกันตรวจสอบก็คือตรวจสอบว่าแรงงานที่ปฏิบัติงานอยู่ณเวลานั้นน่ะ ณสถานที่นั้นน่ะเป็นแรงงานถูกต้องหรือเปล่า นะครับเป็นหลักเลยแล้วได้รับอนุญาตในการทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะณวันนี้ณขณะนี้ในจังหวัดนครปฐมสารวัตรดูแลจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะถือว่าในช่วงเนี่ยปีนี้ทางแรงงานพม่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีความเคลื่อนไหวเยอะเพราะว่าอย่างกรณีของนางองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านพม่ามาเยี่ยมเยียนประเทศไทยด้วย ได้เข้าไปดูปฏิกิริยาหรือว่าดูปัญหาเขาไหมคะ
ที่นครปฐมไม่มีนะครับ
ค่ะอย่างราชบุรีอะคะ
องค์การจะไปที่
ค่ะใช่ค่ะราชบุรีอะค่ะ
สมุทรสาครนะครับเพราะว่าที่นั่นมีแรงงานเยอะมาก
ค่ะค่ะ
ครับที่นี่แค่หลัก 20,000 กว่านี่ หลายสัญชาตินะครับมีลาวมีเขมรมี
ค่ะ
จีน มีบางส่วนก็เป็นฝรั่ง นะครับ
ค่ะ
ของเรานี่ถือว่าแรงงาน
ค่ะ
เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยครับนิดเดียว
ค่ะ แรงงานพม่าในนครปฐมราชบุรีอาจจะ
นะครับ
น้อยกว่าจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
โอนน้อยกว่ากันเยอะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามีปัญหาไหมคะหมายถึงว่า เริ่มมีความเคลื่อนไหวอะไรเขาอยากจะกลับบ้านหรือยังไงไหมคะมีไหมคะ
ที่นี่ไม่มีนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าถามเรื่องของปัญหาอาชญากรรมถ้าเข้าไปตรวจสอบล่าสุดเนี่ยค่ะทางสารวัตรที่เป็นเจ้าหน้าที่ในการต้องดูแลโดยตรงอย่างนี้ พบว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นอาชญากรรมประเภทไหนคะมีเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ข้อมูลใหม่เข้ามาไหมคะ
ขอเรียนว่าไม่มีนะครับที่ผ่านมาไม่มี
ค่ะค่ะขอบคุณ
ที่เราตรวจพบก็อาจจะเป็น
ค่ะ
ผิดนายจ้าง ทำงานผิดสถานที่แค่นั้น
ค่ะยังไงนะคะผิดนายจ้าง
นอกนั้นจะไม่มีครับเหตุการณ์อะไรรุนแรงอะไรไม่มีเลยนะครับ
คืออะไรคะสารวัตรคะ สารวัตรคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องของนายจ้างเป็นลักษณะไหนคะ
อย่าง สมมติว่าเขาเคยขออนุญาตกับทำโรงงาน กับโรงงานกอ
ค่ะ
แล้วเคลื่อนไปทำงานกับบริษัทขออะไรประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นลักษณะ
นี่เป็นส่วนที่เล็กๆน้อยๆเขาสามารถ
กับนายจ้างปัญหาค่ะ
นายจ้างเขาสามารถยื่นขอ ทำเรื่องเปลี่ยนนายจ้างได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วปัญหาเรื่องของการลักลอบทำงานอย่างแรงงานต่างด้าวยังมีเข้ามาอยู่ไหมคะได้เข้าไปกวดขันเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
เราก็ออกตรวจประจำอยู่แล้วครับ นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้บังคับบัญชามองเห็นความสำคัญ ของตม.จังหวัดนครปฐมได้เพิ่มกำลังมาให้อีก4นายก็ทุกวันนี้มีกำลังพลเพิ่มขึ้นมาเป็น17นายจากณตอนแรก13นาย เราก็มีกำลังพลที่จะใช้ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่คนในจังหวัดนครปฐมเองหรือราชบุรีในพื้นที่ที่ทางสารวัตร ที่ดูแลในส่วนของคนแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่ะถ้ามีข้อมูลว่ามีปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากแรงงานต่างด้าวจะต้อง แจ้งข้อมูลไปที่ตม.ได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับมี2ทางคือ แจ้งทางเว็บไซต์ของ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมหรือ จะโทรเข้าเบอร์มือถือของผมเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
081ครับ
ค่ะ
584 5449นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างที่ใกล้ชิดก็คือตำรวจท้องที่ที่เขาดูแล เป็นเจ้าของพื้นที่ในการรับผิดชอบทางคดีโดยตรง
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณสารวัตรมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเสียงของพันตำรวจโทยุทธนาราชจันทร์สารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมก็ดูแลทั้งจังหวัดราชบุรีและก็นครปฐมด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวทวนปัญหานะคะก็ชี้แจงบอกว่าจังหวัดนครปฐมเองยอมรับว่ามีแรงงานเข้ามาเยอะมากๆในช่วง ต้นปีที่แล้วหลังน้ำท่วมใหญ่นะคะก็ไหลมาจากทางจังหวัดอยุธยาอ่างทองแล้วก็ปทุมธานีที่เกิดปัญหาน้ำท่วมนะคะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงมีแรงงานอยู่ในอัตราส่วนตามปกติส่วนมาตรการที่จะดูแลปัญหาอาชญากรรมก็บอกว่าแนวโน้มลดลงนะปัจจุบันนะคะก็แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องของอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับ ประชาชนทั่วไปนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดจากแรงงานต่างด้าวที่มาสร้างปัญหาแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์หรือว่าวิ่งราวทรัพย์นะคะหรือว่าทรัพย์สินสูญหายนะคะถ้า ทาง นายจ้างหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะพบข้อมูลก็สามารถแจ้งมาได้ที่ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าจะโทรเข้าไปนะคะ แจ้งกับสารวัตรยุทธนาโดยตรงเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะกลับมาเป็นปัญหาแรงงานต่างด้าวเหมือนกันแต่คราวนี้มองกลับกันนะคะในมุมของนายจ้างนะคะที่มีแรงงานนะคะแต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือมีคนกลุ่มหนึ่งไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นจะเรียกภาษาชาวบ้านก็คือว่าเป็นตม.จริงหรือตม.ปลอมที่อาจจะเข้ามา รีดไถเงินนะคะซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงหน้าค่ะ